ลุงต่อยยังไม่ได้กินข้าวตอนแต่ไหนป้องหูกันเนี่ย เพราะว่าไปทำงานอ่ะ
กินแล้ว
ไอ้ป้องกินข้าวกับหยัง
ไม่บอก
แต่ว่าลุงต่อยอยากกินพิซซ่าไอ้ป้องอยากกินเหรอ
อยากกินอ่ะ
เออเดี๋ยวเราไปกินพิซซ่าเหรอโอเคเหรอ เดี๋ยวเราไปกินพิซซ่าดีกว่าหรือว่าเราซื้อไปฝากพี่เคนหนึ่งอันบอ เออโอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยววันเอาไปให้พี่นุ้ยก่อน เออเนาะหลายคนเลยอ่ะ
ลุงต่อยครับ
ครับ
วันนั้นแม่ทำพิซซ่า
โอ้วันนั้นแม่ก็ทำพิซซ่า แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลุง
แล้วก็
ต่อยหิวข้าวไปกินพิซซ่าดีกว่า
ลุงต่อยครับ ลุงต่อยครับ
ครับ
โอ้ร้านซุปเปอร์เปิดใหม่
เออ
นี่ ลุงต่อยครับ
ครับ
โอ้ว่าแต่ว่าก็ไปรี
เออตัวไปลีเหียดากะ
ใช่ไปรี
น่าไปแอวหาใคร
จริง เจ้าหมูแม่
น่าไอ้ป้องดูไอ้ป้องดูมันมีอย่างก็ อันแรกไอ้ป้องหาอันแรกก็รูปอันแรกก็ครับมันเขียนว่า
เห็นครับ
Sausage Island อันที่สองนี่เป็น Seafood Cocktail
อ๋อฮะ
อันที่สามนี่เขียนว่า Hawaiian
ฮาวายเอียนหน่อยอะฮะ
แล้วก็มีปูอัด
ปูอัดหน่อยอะฮะ
double cheese เห็นก็
เอา double cheese
แล้วก็มี smoky bacon
มันอยากเอา double cheese
แล้วก็มี milk special
มันชีสเยิ้มเลยอะมันชีสเยิ้มเลย
โอเคเดี๋ยวลุงต่อยโทรสั่งเนาะเพราะฝนมันตกเขาลงไปมันได้อ่ะเดี๋ยวลุงต่อยจะโทรสั่งเอาเนาะ
โอ้ถูกสั่งหน้าร้านเลย
เดี๋ยวก่อน โทรสั่งหน้าร้านนี่เลยกะมันแป้มเอาลงแป้มได้นี่จะได้เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองกดโทรก่อนเนาะ 085 770 ไม่ใช่
191จ้า
7โอ้ไม่ใช่เบอร์ฮันโบบนพุทธเบอร์พุทธละใช่แน่นอน090เบอร์อย่างไรป้องอ่านมาแล้ว090อย่างก็3
3 2 3
2 3
7 7
7 7 6 0อ่ะลองโทรเลย
6 0
อ่ะนี่ลุงถามก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงต่อยโทรถามเพื่อนเด้อ อ่ะถามก่อนใจเย็นฝนมันตก
เจ้า
ครับสั่งพิซซ่าครับ
เจ้า
พอดีเอารถจอดหน้าร้านเนี่ยเราลงรถมาได้
เอา double cheese
มาเจ้าค่ะ
double cheese
เอา double cheese
เอา double cheese
double cheese ถาดเล็กหนึ่งอัน
double cheese
อ่ะจดก่อนนอก แล้วก็อัน smoky bacon นะครับ
ข้างไงคนขาย
ค่ะ เอาใจหรือว่า
smoky bacon เอาอันเล็กนะครับพอดีจะเอาไปฝากคนละอันละอันแล้วก็
เจ้า
เอาอย่างให้พี่นุ้ยดีไอ้ป้อง เอา Hawaiian ก็ได้ครับ
เอาละเอียด
ฮาวายเอียนเป็นสามถาดนะคะ
สามถาดเล็กหมดเนาะครับมี Hawaiian หนึ่ง double cheese หนึ่ง smoky bacon หนึ่งนะครับรอประมาณกี่นาทีครับนี่
สัก10 นาทีก็น่าจะได้ค่ะ
ได้ครับพอดีเอาละอ่อนมาตุยแล้วลงรถมาได้
อ๋อ
<laughs> ครับครับ
อยู่ในรถรอกันได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอิ้นกำเนอร์ครับ
เจ้าเจ้า
อ่ะสั่งเรียบร้อยละไอ้ป้องต้องรอ10 นาทีได้ยินหรือยังครับ
ดีนะครับ
เดี๋ยวรอกำเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว10 นาทีเรามาดูกันเพราะว่า ฝนมันตกลงไปไม่ได้
กี่โมงเนาะ
ดูเวลาแล้วกี่โมง4 โมง 14 15กะหอยป้อง15กะต้องบวกไปแหม10เป็นเท่าใด
4:15
เป็น4 โมง 25มันก็ครับ
อ๋อ ของลุงต่อยก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะรอก่อนแป๊บหนึ่งครับ
นี่วันที่ 28 เดือนกันยายน
A few moments later.
ว่าทำไมฝนมันตกเยอะอย่างอี้เนี่ยเพราะอย่าง หรือว่าเป็นเพราะยายมวย
แม่
ยายมวยมันว่าอะไรเหรอ
ยกลงมา
ยอกลงมาเลยยอกลงมาไอ้ยะ
แม่
แล้วฝนมันก็เลยโคตรนะ
ชอบอู้แบบแล้วฝนมันก็เลยโคตร
<laughs> ฝนมันก็เลยโคตรแล้วมันก็เลยตกมาจริงๆแล้วก็ตกเยอะเอาว่ะถ้าเมื่อเด็กลงรถก็บ่ได้อะเพราะว่ายายมวยบอกว่ายอกมาเลยเอีย
เดี๋ยวระเบิดลงทำไม
<laughs> ฮั่นได้ระเบิดลงเห็นไหมวะ
ถ้ายายมวยอู้เดี๋ยวป้องเถียงยายมวย
ไปเถียงยายมวยเนี่ยไดยายมวยอยากให้ฝนมันตกไงเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันก็จะได้อันปลูกข้าวมันก็จะได้ดีอ่ะเก้าบำไยก็จะได้กินน้ำอ่ะไปเบื่อยายมวยยายมวยมันอยากให้ฝนตกนั่นแหละ
ระเบิด ลง
ไอ้ป้องไม่อยากให้ฝนตกอ่ะ พ่ออย่าง
ฮะ
ไม่อยากให้ฝนตก
ตอนนั้นป้องเคยขี้
นั่นไปว่าจะได้มาค่อยขี้จะได้เนี่ย <laughs>
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วไปเอาพิซซ่าใส่ถุงแล้วเดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาแล้ว มาแล้ว
เยอะ
มาแล้วเสร็จสักทีให้ป้องครับป้องครับก่อนป้องครับก่อนเร็วเอาเดี๋ยวใส่ตังค์จ่ายตังค์ครับครับเดี๋ยว โอ้
แม่ค่ะ
สามกล่องเลยเดี๋ยวเอาไปไว้ตั้งหลังก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
แม่ค่ะ
แม่ค้าก็บ่มีล่มมาเนาะ
เอาหัวใส่ถุงมาเลยอ่ะ
<laughs> โอ้แม่ค้าผมมีล่มมาแล้วแม่เอาตังค์มาแล้วเลยป้องเร็วแม่ค้าเอาตังค์มาแล้ว เอาขอบคุณครับขอบคุณครับเย้ ได้ทอนกี่บาท ไหนดูเหรอ นับดูนับดูนับดูกี่บาทนับดูก่อน กี่บาท เออมานับดูนี่ นับดีๆนะอย่ามาตกไปเลยนะ
โอ้
เอามาใส่มือลุงต่อยนี่เอามา
หนึ่ง
นี่เท่าไหร่กี่บาท3 บาท มาหน่อย
3 บาท
3 บาทแล้วเอามาแหมเร็ว
3 บวก
เอามาแหมเอามาแหม 10 บาทเอามาแหม 10 บาทเอามาแหม10
5 ก็ได้ 8
บาทก่อนเป็น13เอามาแหม10เอามาแหม10 บาท เอามาเป็นเท่าไหร่23ถูกอ่ะ
ทุก
ทอน23เย่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป ฮื้อพี่เคนดีกว่าเนาะเอาฮื้อพี่เคนก่อนแล้วก็ฝนมันตกบ้านพี่เคนจะตกก่อนเนี่ย เอาไปฮื้อพี่เคนแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านไปฮื้อพี่นุ้ยอะเนาะแล้วหอยป้องหนึ่งอันอะโอเคอ่ะ
ครับ
โอเคไป
เดี๋ยวเขาเอาไปที่บ้านแล้วไปฉีด
โอเคครับ
กินนี่โคตรทนบ่ไหว
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
กินได้ขวดทนหนึ่งเลือก
ดู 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 โอ้ยฝนตกเยอะขนาดเลยระหว่างทาง เยอะมาก ดีนะเนี่ยที่พิซซ่าเปิ้นเอามาส่งเหือน้อยป้องเนาะ
A few moments later.
เนี่ย
เออไอ้ป้องเอาพิซซ่ามาฮื้อเนี่ยบ่ฮู้เรื่องเลยอะ <laughs> ก็บีบแกก็ได้อันนี้ก็โทรหาก็ได้อีบะอยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน แล้วมีจ้องก่อมีจ้องก่อ เอาละ ล่นมาเอาได้ก่อนล่นมาเอาได้แต่จะล่นออกไป โอเคเนาะเดี๋ยวแต่จะล่นออกไปนะ
อันก็เอาถุงขวบหัวมา
เออไอ้ป้องเอาถุงควบหัวมาไอ้บะ
เอาถุงขวบหัวมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล่นไปให้พี่เคนก่อนเนอะ อ่ะพี่เคนอ่ะด่วนด่วนด่วนฝนตกฝนตกไอ้ป้องซื้อพิซซ่ามาฮื้อโอเคบ๊ายบาย จ้า โอ้ยฝนก็มาตกเหี่ยเนาะไอ้ป้องเนาะ
แม่น
โอเคโอเค เหลือเอาไปฮื้อไข่ฮื้อพี่นุ้ยก็ของไอ้ป้องอ่ะเนาะ ครับ
จะได้กินเลย
โอ้น่ากินมากอันนี้อย่างก็ครับอันนี้อย่างก็
double
double cheese อันนี้อย่างก็ Hawaiian อีเนาะ double cheese อ่ะเดี๋ยวดูตักไปใส่จานก่อนบอเอาแบ่งไปดีกว่า โอ้มันชิ้นใหญ่มาก มันจะกินได้ก็เนี่ย ไหนดูล็อไหนดูล็อ โอ้ใช้มือก็ได้ใช้มือดึงมาเลยอ่ะ หนึ่งชิ้น อ่ะแบ่งเป็นชิ้นชิ้นก่อนหนึ่งชิ้น มันมีกี่ชิ้นครับมีสี่ชิ้นมั้งก่อน โอ้ ว้าวอันใหญ่มาก โอ้ เอามาใส่ถ้วยไว้ก่อนใส่ถ้วยไว้ก่อนโอ้
ยืด
ชีสยืดเลยมาชิมแล้วอะไรก่อน
อร่อย
อร่อยอร่อยอย่ามือเปื้อนนะอย่ามือเปื้อนนะมือจะได้เปื้อนนะ อร่อยจริงๆชีสเยอะมากน้อยป้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้พี่นุ้ยเนาะถ้าเรากินชีสเพราะไอ้ป้องมักชีสมั้งเหรอครับ
เริ่ม
โอ้ย เหมือนแม่ทำก่อนวันนั้นแม่ทำเหมือนก่อน มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง ห้ามเอามือเจ็ดไปเลยนะมือเปื้อนนะครับเดี๋ยวลุงต่อยเอาทิชชู่มาฮื้อ เออ ว้ายอร่อยว้าย โอ้ลำแตะลำว่าลุงต่อยกินตัวได้ก่อนเนี่ย
ค่ะ
ลุงต่อยกินหนึ่งชิ้นเนาะเพราะว่าลุงต่อยยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ทำอ่ะ
อร่อยมาก มันนุ่มหมดอ่ะ มันเป็นฝรั่งกับมันมักพิซซ่า
อืม
อร่อยอร่อย ระวังมือเปื้อนนะครับมือเปื้อนห้ามจับไปเรื่อยเพราะว่ามันจะสกปรก ชีสเยอะมาก เอ้าเด็กกินชิ้นที่สองแล้วกันเนี่ย เพราะว่ามันอร่อยมั้งครับโอ้กินสองชิ้นแล้วเนี่ย อันนี้ลุงต่อยจะอยู่พี่นุ้ยกินน่านมีของพี่นุ้ยซื้อของพี่นุ้ยตัว อร่อยกว่าครับไอ้ป้อง
นะครับ
ชื่อว่าอย่างก็ครับพิซซ่าอย่างก็
พิซซ่ามานา
อยู่ที่ไหนก็ครับตลาด
ตลาด ยังไฮ
ห่านบัดจ้ายตลาดอย่างเอ่ยตลาดหล่ายสาย
ตาเลยสาย
ถ้าใครอยากกินก็ไปซื้อได้เลยเนาะอร่อยมากไอ้ป้องยืนยันว่าอร่อยมากนี่เนาะ กินไปสองชิ้นแล้วเนี่ย